สวัสดีค่ะ ถ้าจะพูดถึงฉากหวานในเรื่องโคนันที่ชอบนะคะ อยากจะพูดถึงคดีหนึ่งในเล่ม 41 ค่ะ ก็คือเป็นคดีที่เกี่ยวกับว่ายูกิโกะเนี่ยได้พาโคนันแล้วก็ขบวนการแก๊งนักสืบเนี่ยไปชมยายบะหรือชิโร่ ซึ่งยูกิโกะเนี่ยได้สังเกตเห็นว่าไฮบาระเนี่ยชอบมองหน้าโคนัน ยูกิโกะก็เลยกระซิบบอกโคนันว่า เนี่ยถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยเขามองหน้าเราเหมือนมีอะไรติดที่หน้านะแปลว่าเขาคิดอะไรกับเรา ซึ่งคืนนั้นเองเนี่ยโคนันก็ได้ถามไฮบาระด้วยความอยากรู้ว่าไฮบาระ หน้าฉันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่าทำไมเธอถึงมอง คือแบบเป็นฉากที่แบบจิ้นมากโคนันทำไมถึงถามอย่างนี้แบบส่วนตัวจิ้นไปแล้วว่าไฮบาระน่าจะคิดอะไรกับโคนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็ฟินฉากนี้แบบโอ๊ยถามอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วชอบคู่ไหนที่สุดครับ
คู่ที่ชอบที่สุดก็ อยากจะบอกว่าชอบคู่จิ้นนะคะชอบคู่เบลมอสกับชินิจิก็คือเหมือนกับว่าเบลมอสเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวร้ายอะแต่ก็เหมือนกับว่าแอบเชียร์แอบบอกว่าให้กำลังใจบอกว่าอยากให้ชินิจิไขคดีนี้ได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าสองคนนี้มันน่าจะมีเคมีที่เข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายอยากบอกอะไรครับ
อยากบอกว่าอยากให้เบลมอสโผล่มา ในเรื่องเยอะกว่านี้หน่อยค่ะแบบว่าอยากให้แบบว่า เป็นคดีอะไรก็ได้อยู่กับชายชุดดำมาให้แบบชินิจิได้แบบสืบหรือว่ามีแบบมี moment อะไรที่เกี่ยวกับสองคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้จิ้นกันมากกว่าเดิม